ครับสวัสดี แล้วก็ทักทายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมช่องนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆการ ติดตามนะครับแล้วก็ทุกๆการรับชม นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ขึ้นสะพานครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งครับสะพานนี้ คือยาว ยาวมากนะครับเนี่ยผมขึ้นมาจากปิ่นเกล้า นะฮะขึ้นมาจากตรง เขาเรียกว่าอะไรอะปิ่นเกล้าอะที่เป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอะครับ นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเคยเคยใช้ทางนี้ไหมครับเคยผ่านมาทางนี้ไหม เนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยยาวมากแล้วนะฮะ จากปิ่นเกล้ามาเนี่ย มุ่งหน้าจะไปนครปฐมนะพุทธมณฑล นะฮะ รู้สึกว่าวิ่งแบบ สะดวกมากเลยครับ แต่แต่ไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นทางด่วนหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ทางด่วน นะครับ ดูครับคือยาวมากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะ ยาวไปถึงตรงไหนนะครับเส้นเนี้ย จากจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะ รู้สึกว่าผมขึ้นมาจากตรงนั้น ก็วันนี้ ก็เป็นวัน อีกหนึ่งวันที่ยังอากาศยังเย็นๆอยู่นะครับ นะฮะ เย็นๆหนาวๆแต่รู้สึกว่าข้างบนนี้มีใครรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไหมฮะ จะมีแต่รถเล็กใช่ไหมครับ นะฮะ รู้สึกเหมือนผมไหม ดูครับรถที่ขับสวนมาเลนฝั่งตรงข้ามก็ ก็มีแต่รถเล็กนะครับ เนี่ยคือโล่งมากเลยครับโล่งมากนะฮะ โล่งมากเลยครับ ไม่รู้มีกล้องจับความเร็วหรือเปล่า รถยังโล่งอ่ะ ดูครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่าใครผ่านมาได้ใช้ทางนี้ได้นะฮะ ไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่าทางขึ้นของอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ตรงไหน บางใหญ่เอ้ยบางแคบางใหญ่ อันนี้ฝั่งนี้ผมขึ้นมาจากปิ่นเกล้านะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะ เมื่อกี้ผมขับผ่าน มีทางลงมีทางขึ้นเอ้ยทางขึ้น ทางขึ้นไม่ค่อยเจอนะฮะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยเจอทางขึ้น แต่อันนี้ทางลง ทางลงมีให้เจอเจออยู่สองสามไอ้นี่สองสามที่ ตรงไปนครปฐม นครปฐมตรงไป รู้สึกว่าเลนที่ผมขับอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยมีรถเลย นี่มีมาแล้วหนึ่งคัน นี่สองคัน ดูนะยาวมากครับยาว กี่กิโลแล้วเนี่ย จากเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามา เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะสิ้นสุด สะพานนี่คือสะพานนะครับลอยฟ้าอยู่นะฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กับพื้นนะครับไม่ใช่กับพื้นดินนะฮะดูฮะ มองลงไปยังยังเห็นข้างล่างอยู่นะ นี่เป็นสะพานนะครับ แต่วิ่งแบบว่าชิลมากครับ ไม่ต้องเจอรถติดเลยฮะ มีมีสองฝั่งไปกลับฝั่งละสองเลนนะครับ เป็นสะพานนะครับแต่ไม่มีด่านนะครับไม่มีด่านในที่ เก็บเก็บค่าทางด่วนนะครับ ไม่มีด่านเก็บค่าทางด่วน สะพานยาวมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่จะไป นครปฐมนะครับ ไม่นานครับ วิ่งชิวเลยครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดเคยเคยขึ้นมาบ้างครับ รถติดไหมครับเคยขึ้นมาไหม นะฮะ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ยังไม่เจอทางลงเลยครับ ลงเป็นข้างล่าง พุทธมณฑลนครปฐมตรงไป นะครับ อ๋อนี่เจอทางลงแล้วครับเพื่อนๆ นี่ฮะทางลงอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงไหนเนี่ย ลงมาก็จะเจอบุญถาวรนะครับ โอ้โหรถก็จะติดแน่นๆนะครับอ๋อนี่ทางขึ้นก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ขึ้นกับลงอยู่ใกล้ๆกันนะฮะอยู่ตรง เดียวกันเลยฮะ นี่ฮะขึ้นขึ้นก็อยู่ฝั่งโน้นนะฮะนี่ลงก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะ สายสี่ สายสอง อ๋อมันมีสองเลนนะฮะเลนนอกกับเลนในมีคู่ขนานด้วยนะครับ อันนี้เราวิ่งคู่ขนานนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ขามาขาเข้านะครับที่มาจากนครปฐมนะครับ เมื่อกี้ลงแล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ เจ็ดแปดนาทีเองนะ อ๋อทางขึ้นก็จะอยู่ตรงไอ้นี่นะฮะขึ้นขาเข้าจะอยู่ตรงสายสองนะครับเพื่อนๆอันนี้คือสายสามครับ นี่ฮะ เอ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เส้นทางเมื่อกี้นะครับ สรุปก็คือว่าขึ้นตรงสายสองสายสามนะครับ แล้วก็ อ่ะฮะลงก็ลงที่เดียวกันตรงนี้นะฮะขึ้นกับลงตรงเดียวกันเลย แต่ขาไปนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีทางยังไงนะฮะ แต่เร็วมากครับเร็วมากนะฮะ โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ